สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำการตั้งค่า Netflix นะครับในทีวี Smart TV ของ แอล จี ให้ดูหนังในระบบ ห้าจุดหนึ่ง Surround ได้นะครับ สังเกตไหมครับว่าเราดูทีวีเครื่องอื่นนะครับ สมมุติว่าที่เป็นไม่ใช่ แอล จี นะครับ เรากดเข้าไปเนี่ยนะครับ ตอนเสียงและคำบรรยายนะครับ เสียงและคำบรรยายเนี่ย จะมี ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เป็นบางเรื่อง แต่ส่วนใหญ่ก็จะแทบแทบทุกเรื่องแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ จะเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แต่ดูตรงนี้ครับ ดูที่เมาส์ที่ผมชี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ สี่ เค เอช ดี อาร์ นะครับ แต่เสียงไม่เป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เข้าไปดูเรื่องไหน เข้าไปดูเรื่องไหนก็ไม่เป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ อ่า ดูเรื่องนี้นะครับ เสียงและคำบรรยายนะครับ นี่ครับ เสียงและคำบรรยายก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีญี่ปุ่น มีอังกฤษ มีไทย แต่ไม่มี ห้าจุดหนึ่ง อ่า อันนี้เป็น แอล จี แต่ว่าถ้าเกิดเป็นทีวียี่ห้ออื่น หรือว่าพวกกล่อง Android ทำไมเราเปิดมาแล้วเนี่ย มันมีตัวเลือก ห้าจุดหนึ่ง มาให้นะครับ อ่า แอล จี มีการตั้งค่านะครับ อยู่ สอง ขั้นตอนนะครับ ทำไมถึงต้องเป็น สอง ขั้นตอน เดี๋ยวดูตอนข้ามขั้นตอนนะครับ อันนี้คือตั้งค่าทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ดูเมาส์นะครับ ไปที่ตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ก็คือเราจะต้องไปเปลี่ยนนะครับ อ่า เสียงนะครับ ตรงเสียงนะครับ แล้วก็ตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ตั้งค่าขั้นสูง แล้วก็เลื่อนไปที่ Output เสียงดิจิตอล เห็นไหมครับ Output เสียงดิจิตอลติดมาเนี่ย มันจะเป็น อ่า พี ซี เอ็ม นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติ เห็นไหมครับ มันดำนะครับ กดอะไรไม่ได้ เห็นไหมครับ มันดำนะครับ ทำไมถึงต้องมี สอง ขั้นตอนนะครับ โอเค เรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดที่ฟันเฟืองที่รีโมทนะครับ ฟันเฟืองที่รีโมท ฟันเฟืองที่รีโมท แล้วก็ตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ดูตรงเมาส์ชี้นะครับ ตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ไปที่เสียงนะครับ แล้วก็เสียงออกนะครับ นี่นะครับ เสียงออกเนี่ย เราจะใช้เสียงออกลำโพงทีวีไม่ได้เลยนะครับ เราจะต้องใช้เสียงออกจากอุปกรณ์ที่รองรับ Surround เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมเลือกมาเป็นลำโพงแบบมีสาย แล้วก็ Optical เสียงออกนี่นะครับ หรือว่าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี ก็ได้นะครับ โอเค ผมเลือกเป็น Optical เสียงออกปั๊บนะครับ แล้วก็ย้อนกลับนะครับ กดย้อนกลับหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับ พอเราย้อนกลับมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะ ให้เราปรับได้นะครับ Output เสียงดิจิตอลนะครับ มันจะมี พี ซี เอ็ม อัตโนมัติแล้วก็ส่งผ่านนะครับ ผมก็เลือกเป็นอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นเราก็กดย้อนกลับนะครับ กดย้อนกลับออกมาอ่ะแล้วเรามาดูที่หนังของเรานะครับ ในแต่ละเรื่องนะครับ เดี๋ยวผมเลือกหนังหนึ่งเรื่องนะครับ อ่า ดูตรงที่เมาส์ชี้นะครับ เห็นไหมครับ สี่ เค เอช ดี อาร์ ห้าจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วเรามาลองดูตัวที่เสียงและคำบรรยายนะครับ เสียงและคำบรรยาย เห็นไหมฮะ จะมีอินเดียต้นฉบับ ห้าจุดหนึ่ง มีเตลูกู ห้าจุดหนึ่ง นะครับ สมมุติว่าเป็นเรื่อง เรื่องนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะดูที่เมาส์นะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ อ่า สี่ เค เอช ดี อาร์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เรามาดูเสียงและคำบรรยายนะครับ ก็จะมีฝรั่งเศส ห้าจุดหนึ่ง ฝรั่งเศสต้นฉบับ อังกฤษ อังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง ไทย ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ไทย เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็สามารถดู Netflix นะครับ ในระบบเสียง Surround ห้าจุดหนึ่ง ได้แล้วนะครับ แต่ผมมีข้อสังเกตอยู่นะครับ สมมุติว่านะครับ เราเปลี่ยนนะครับ เราเปลี่ยนกลับมาเป็นเราอยากได้เสียงที่ออกทีวีด้วยนะครับ แล้วก็ออก Optical ด้วยเนี่ยนะครับ นี่นะครับ อ่า ผมเปลี่ยนเป็น Optical เสียงออกบวกทีวีนะครับ เดี๋ยวลองย้อนกลับปุ๊บ เห็นไหมครับ ห้าจุดหนึ่ง จะหายไปทันทีนะครับ แต่เสียงลำโพง soundbar หรือเสียงลำโพง home theater เนี่ยยังออกอยู่นะครับ แต่ว่าจะเป็น สองจุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับ อันนี้คือข้อติอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปตั้งนะครับเป็น Optical เสียงออกเป็นอย่างเพียงอย่างเดียวนะครับ สมมุติว่าเราผมใช้ Optical เสียงออกนะครับ บางคนอาจจะใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี นะครับ อ่า ผมใช้ Optical เสียงออกเพียงเดียว แล้วพอผมเลิกดู ผมปิดทีวีไปนะครับ ลูกเด็กเล็กแดง คนแก่ หรือว่าแฟนเรานะครับ จะมาเปิดทีวีดู สามห้าเจ็ดเก้า ธรรมดา ไอเราไม่เท่าไหร่นะครับ เราเล่นเราปรับ แต่ว่าคนแก่เด็ก แฟนเรามาเปิดเสียงทีวีไม่ดังนะครับ เสียงทีวีไม่ดังนะครับ เสียงทีวีจะไม่ดังนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่อยู่หรือว่าเขาเรียกเราไม่ได้ ถามเราไม่ได้ อาจจะถึงขั้นต้องโทรตามช่างกันเลยนะครับ จริงๆก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจุดเด่นหรือจุดด้อยนะครับ คือทำไมเขาถึงต้องล็อกสเปค ไม่ให้เสียงมันออกทั้งลำโพงทีวี แล้วก็ Optical ไป Home Theater เนี่ยได้ ห้าจุดหนึ่ง ไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครไม่ชอบให้เสียงดังที่ทีวีก็กดปิดเสียงที่ทีวีซะ ก็ ก็แค่นั้นเองนะครับ อย่างทีวี Samsung Smart ที วี รุ่นแรกๆเลยนะครับ ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็สามารถทีวีบวก Optical แล้วเป็น ห้าจุดหนึ่ง ได้นะครับ แต่อันนี้นะครับ ข้อสังเกตตรงนี้เนี่ย บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ข้อด้อยก็ได้นะครับ เพราะว่า แอล จี เนี่ยเขาเป็นรีโมท Magic นะครับ เป็นรีโมทอัจฉริยะนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดปิดเสียงที่ทีวีเนี่ย เสียง home theater มันจะปิดไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราพ่วงรีโมทให้ควบคุม home theater มันก็จะดับทั้งหมด คืออย่างทีวียี่ห้ออื่นรีโมทเขาไม่สามารถไปควบคุมไอตัว home theater หรือ soundbar ได้ กดปิดเสียงที่ทีวี เสียง home theater อะไรมันก็ยังใช้อยู่ แต่ต้องใช้รีโมทคนละตัวนะครับ แต่อันเนี้ย แอล จี เนี่ยมันรีโมทตัวเดียวจบเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าคนทำไม่เป็นเราก็ต้องปรับไว้ให้เขาหน่อย หรือว่าสอนเขาหน่อยว่าเฮ้ยถ้าเปิดทีวีมาแล้วไม่มีเสียงนะ ก็ ให้มาตั้งตรงนี้นะนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าทั้งหมดก็ได้แค่ตั้งกดตั้งค่าขึ้นมา แล้วก็ชี้ไปที่รูปลำโพงนี่นะครับ แล้วก็ เลื่อนหาลำโพงทีวีนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีเรื่องถึงขั้นต้องโทรตามช่างศูนย์มาดูนะครับสำหรับเรามันก็ไม่ได้ยากนะครับรีโมทตัวเดียวจิ้มไปจิ้มมาชี้ไปชี้มาหาเสียงออกทีวีก็จบแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นที่เขาไม่ได้สนใจในเรื่องปรับระบบเสียงเซอร์ลง surround อะไรพวกนี้นะครับ แล้วทีวีมันไม่อัตโนมัติให้นะครับ อย่างเราปิดทีวีไปปิด home theater ไปเนี่ยพอเปิดทีวีกลับมามันก็ไม่เป็นเสียงทีวีให้อัตโนมัติไงครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่เราจะปิดทีวีปิดอะไรเนี่ย เราก็ควรจะปรับเสียงออกนะครับ ให้เป็นลำโพงทีวีนะครับ เอาไว้ซะก่อน โอเคนะครับ นี่ก็คือแนวทางสำหรับการตั้งค่าทีวี แอล จี นะครับ ทุกรุ่นแหละครับให้เป็น เสียงออกมา ห้าจุดหนึ่ง หรือว่าทีวีของใครนะครับ ที่ไม่ใช่ แอล จี เป็น Samsung หรือว่าเป็นพวกกล่อง True กล่องอะไรเงี้ย ก็เข้าไปตั้งเมนูคล้ายๆกันนะครับ อย่างที่ผมพูดเนี่ย บางทีที่กล่องหรือว่าที่ทีวีรุ่นอื่น ยี่ห้ออื่น เขายังไม่ได้ตั้งค่ามาก็มีนะครับ แต่ว่าบางรุ่นก็ตั้งมาแล้วนะครับ มันก็เลยมี ห้าจุดหนึ่ง โชว์ขึ้นมาเลย แต่เวลาตั้งมันก็ไม่ยาก คือเราตั้งไปได้เลย เราไม่ต้องไปเปลี่ยนไอ้สัญญาณให้เป็น optical หรือว่าเปลี่ยนให้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี อะไรนะครับ คือเราไปการตั้งค่าขั้นสูงไปตั้งค่าเสียง แล้วก็ตั้งค่าเสียงออกเป็นอัตโนมัติได้เลยนะครับ คือผมก็ค้นในอินเทอร์เน็ต หาวิธีตั้งค่าตัวนี้มา สาม สี่ ห้า วันแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบางคนไปโพสต์หาในอินเทอร์เน็ตในพันทิปก็มีนะครับว่าเฮ้ยมันรองรับ ห้าจุดหนึ่ง ไหมทำไมมันดูไม่ได้นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยถึงขนาดไปซื้อไอ้ตัวถอดรหัสนะครับ เอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็เข้ากล่องถอดรหัสออก Optical อีกทีนึงให้มันเป็น ห้าจุดหนึ่ง ให้มันแปลงนะครับ นั่นแหละครับ ก็คือมันอยู่ตรงนี้นะครับ คือการตั้งค่า สอง ขั้นตอนตรงนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ เป็นแนวทาง แอล จี ทุกรุ่นนะครับ น่าจะตั้งค่าคล้ายๆกัน เพียงแค่หน้าตารูปแบบของเมนูอาจจะสีสัน ต่างๆกันไปแค่นั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับผู้ใช้ทีวี Smart TV ของ แอล จี นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น NanoCell ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ เป็นตัวต่ำสุดของ NanoCell ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ